ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอครูบาอาจารย์จงคุ้มครอง ปกปักรักษา ให้โพยภัยทั้งหลาย ดานดับหาย สะเดาะพระเคราะห์ยายี ให้มีโชคมีลาภ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ให้คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สำเร็จทุกอย่าง ทุกประการ ด้วยเถิด สาธุ อธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาหนึ่งข้อ กล่าวพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกกาเลนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกกาเลนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกกาเลนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุ สาธุ พุทธังอารัธนานัง ธัมมังอารัธนานัง สังฆังอารัธนานัง คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงเป็นที่พึ่งแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิด สาธุ อิติปิโส โลกะนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระเจ้าประเสริฐ เปิดโลกพระคาถา อิติปิ อรหัง โมเปิดไว้ให้เห็น ยะที่สุด พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิทู วิโสทายิ นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโม พุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยยะธาพุทธโมนะ คุณพระอาทิตย์ ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้หกปี พร้อมทั้งพระจันทร์อีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้สิบห้าปี พร้อมทั้งพระอังคารอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้แปดปี พร้อมทั้งพระพุธอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้สิบเจ็ดปี พร้อมทั้งพระเสาร์อีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้สิบปี พร้อมทั้งพระพฤหัสอีกองค์หนึ่ง ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้สิบเก้าปี พร้อมทั้งพระราหูอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีกสิบสองปี พร้อมทั้งพระศุกร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีกยี่สิบเอ็ดปี พร้อมทั้งที่นั่งของข้าพเจ้าวันเกิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญท่านทุกพระองค์ลงมารับภัตตาหารเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิด สาธุ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ พระภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ชีวะ ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ สาธุ ปริตวานะเมตัง สเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาทละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวะประวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตาธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตาธัมมสวนการโร อะยัมพะทันตา สาธุโอมอุอะมะโอม บรมครูปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีหมอชีวกโกมารทัต พระแม่อุมา พระพิเภก พระพิฆเนศ พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวง แก้ปีชง เสริมดวงดาว และสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ ขอให้เป็นชัยมงคล เกิดขึ้นแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิด สาธุ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะ สีระ เนคขมมะ ปัญญา สหะ วิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะ สีระ เนคขมมะ ปัญญา สหะ วิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะ ทานะ สีระ เนคขมมะ ปัญญา สหะ วิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว พันหัตถะ อาวุธานิ สาธุ เทวราชา คุรุเทโว ตีตวันโน ตีตวัติโก ปุรุง ขวาหนัง กตวา จักวา รานุยันโต ปัจจิมทิสายะ ทิตโกวตัง นะมามิหัง คุรุเทวะ ข้าแต่พระพฤหัสบดี สีพระกายเหลื่อมเหลือง อาภรณ์เรืองเหลือง ระรอง ขี่กวางทอง ท่องเที่ยว เวียนรอบ ผ่านฟ้า ชราลิศ สถิตทิศ ปัจจิม รุ่งโรจน์ธาตุ ข้าขอเชิญ เทวราช รับวรามิตร อันธูปเทียนดอกไม้ วิจิตรแต่งตะการ ของข้าวหวานครบถ้วน ล้วนแต่ร้อยรส ปรากฏนาม ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้แต่งสังเวย พระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ข้าขอเชิญ พระแก้วแก่นทวีป รีบเข้าเสวยอายุ แห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่านาน จงบันดาลสุขสวัสดี ให้มีแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่าโรยร่วง ปวงศัตรูคิดร้าย เร่งพินาศ โรคภัยอุบาท อย่าย่ำยี พูดผีปีศาจ และดาวร้าย อย่ารบกวน ขอให้เธอ ท่านและคุณ ประสบแต่ร้วน สิริมงคล เจริญผลคือราบ อาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จ เพลิดผลดัง เจตจง เจริญเกียรติยิ่งยง อายุยืน ขอให้สดชื่น ดังสัตบงกฎแก้ว ลอยอยู่หลัง ชลาแผ้ว ผ่องน้ำเกษม โสถีเธอ สาธุ อิติปิโสภควา เทวราชา อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมี อิติปิโสภควา ทัสสะปรมัตถปารมี อิติปิโสภควา สมประสิทธปารมี ปุเรนตัมโพ ทิสัมภาเร นิพพตัง โมระโย วิยัง พรัมมะ มันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม พนามเห ปุเรนตัมโพ ทิสัมภาเร นิพพตัง โมระโย วิยัง พรัมมะ มันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม พนามเห ปุเรนตัมโพ ทิสัมภาเร นิพพตัง โมระโย วิยัง พรัมมะ มันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม พนามหา สาธุ ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอไหว้ พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาชุบพระพฤหัสเทวา ด้วยพราหมณ์ราชครู ทั้ง สิบเก้า ตน จึงมาบังเกิด เป็นพระพฤหัสบดี ผู้มีฤทธิ์ขี่กวางทอง ท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศ แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมา ยังเมือง อุกรุทวีป อามร โบยานทวีป พระวิเทหทวีป และชมพูทวีป แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมา เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้สิบเก้าปีมาเวียนรอบในราศีเมษพฤกษ์เมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพฤศจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดและจันไรขอให้มีชัยมงคลคุ้มโทษโทสาบารมีคุณสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาอรหังสัมมาภมาอรหังชัยยะชัยยะสาธุเมสัพพะเทวานังสัพพะครหะจะเทวานังสุริยันจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุทโธราพังภวิสติจีโวสุกโรจะมหาราพังโสโรอาหูเกจะมหาราพังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมพยาธนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังตะสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีตตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเรสัพพะคุณากโรหัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนปนทัญโยอิทิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงปามโสตะเกเอสเตอิทิภาคัสมิงสุริโยวัปพังกโรสินโนสิริสัมปันโนโอปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรโนอังคุริมาโรจะอุปารีนันทสีวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสารันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะตะกังทชัตทังปัจชโตอาสิวาเมอังคุริมารกังอันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสตัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาทินานานา วรสังยุตตาตัตตปาการรังกตาปาตปิตตาพิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะทินะเตชะสาปัสโตเมสกิจเจนะปัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุรักโข นานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ ปาริโต จารามิ ชินะปัญชเลติ นะชาลีติ ชาลีตินะ อิตินะชา ตินะชาลี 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 นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตะ จิตตา สัทธา ผลตุ ยังมะมะ สัพเพชนา หูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลโภชนะ พิการโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวรีจะมหาเถโร สัพพะราโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิลสา มามิ สีวรีจะมหาเถโร เทวตา นรภูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีจะมหาเถโร ยักขาเทวา วิภูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีเถระคุณัง เอตังโสติราภังภวันตุเม เตชะ สุ เน มะ ภูจะนาวิเว โอมมณีทนังจงมา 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 อัตถิปุณหิตวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพะตัตตะปิตัฏฐายะ ตังตวังปัญหาหิ เทวเต ปริวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อากาละมะละเนนะวา สัพพัสสมามรณามุตโต ทะเปตวา กาละมาลิตัง อัสเสวะ อนุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา สุทธสีรัง สมาทายะ ธัมมัง สุจริตังจเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา ลิขิตัง จินจิตัง ปูชัง ธารณัง วาจนัง ครุง ปเรสัง เทสนัง ตวา ตัสสะ อายุปวัฏติติตาทุโพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาอัตถาปเรสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทักษินามุนินาสัมมาทักขาตาอาวิตาพหุรีกตาสังวัตตันติพิญญายะนิพพานายะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสัมมเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนคิเตทิสวาโพชฌังเคสัตตะเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลคามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยวะพะนาเปตวานะสาธรังสัมโมทิตวากะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาสาธุสาธุสาธุ นามนังสมาโส ยุตตโถยุตตถะแห่งนามอักขระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจาริยะพึงหมายช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแก้ปีชงเสริมดวงดาวสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ขอให้สำเร็จให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรวิวันชัยเยเงินทองไหลมาเทมาทำกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออำนาจบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแม่ธรณีพระแม่คงคาช่วยนำส่งบุญนี้แทนข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล หลั่งน้ำลงเหนือแผ่นแม่พระธรณีขอให้พระแม่ธรณีมาช่วยค้ำพญานาคอยู่ในน้ำมาช่วยชูสัตว์ตัวสั้นสัตว์ตัวรีสัตว์ตัวพีสัตว์ตัวผอมสัตว์ตัวหอมสัตว์ตัวเหม็นตัวเป็นและตัวตายมีหม้อนรกตั้งไว้เป็นแดนดงขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลให้หลีกเว้น สามแสนสี่หมื่น เขากล้าเกิดอยู่กลางเมืองขอให้เงินทองและความรุ่งเรืองมาอวยข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้กอดบุญ ได้กอดทาน ฝูงหมู่มาร อย่าได้มาข้อง ฝูงพี่น้องวงศา ฝูงอาวะอา พ่อแม่ ฝูงเฒ่าแก่ และตายาย ฝูงหมู่ตายไปแล้ว ขอให้ถึงองค์ทุกตน
รวมถึงเทพเทวดาพ่อสื่อแม่สื่อที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลด้วยเถอะนิพพานะปัจจโยโหตุสัพพสาธุสาธุสาธุ